สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดี FC ของเจนนี่โจทุกคนนะคะ ทั้งเก่าทั้งใหม่สวัสดีพี่น้องฟังเวียงจันทน์น้ำนะคะพี่น้องค่ะมาพอกันอีกแล้วคือเก่าเหรอคะเหมือนเดิมกับเจนนี่โจโชว์แซ่บ <laughs> นี่เจนนี่โจจะมาโซ่อย่าง โซ่นค่ะพี่น้องค่ะเจนนี่โจจะ กินมาม่าเผ็ดมาม่าเผ็ดค่ะ มันยังห่อนอยู่พี่น้องเอาออกมาทางนี้ก่อน น้องน้ำหวานส่งมาให้กินนะคะขอบคุณนะคะน้ำหวานศิวพร จะลองกินเบิงนะคะ นี่เครื่องปรุงมันจ้ะ ว่า มันจะเป็นจังใด มันจะเผ็ดอยู่น้ำซอสอันนี้เหรอพี่น้องคะนี่ซอสเผ็ดข้าเจ้า เสียงแซวเสียงซึมตึมลึงตึมละลืมตึมลืมตึม มีงาด้วยค่ะ งากับหอม ราคาก่อนอื่นจินนี่ขอเอิญ FC เนี่ยนะคะขออนุญาตนะคะพี่น้องค่ะ มาเดินมากินน้ำกับ FC ทุกคนนั่นแหละค่ะทั้งที่บ่ได้เอ่ยซื้อนะคะหรือผู้เอ่ยซื้อนะคะ น้องเอมนะคะน้องเอมไม่กินน้ำพี่เจนนี่นะคะน้องเอมน้องพงเผา แม่ปูเป้นะคะแล้วก็ <coughs> อ้อยเพชรบุรีมาลีดัชลินสายฝนน้องแพรน้องพิงพิง น้องส้มเจนจิลานะคะ น้องโรสอเวน้องสุวคนนะคะน้องเอมมี่น้องสุภัควีน้องเจี๊ยบอุดรน้องฟาสน้องหมูน้อยชวีวันสุธิตาค่ะมาจากกินน้ำกันค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวเจนนี่ลองเบิ่งก่อนป้า เฮ็ดเวียกของกันแล้วพี่น้องค่ะรีดผ้าให้พ่อใหญ่ของกันแล้ว เมียนเฮียนเมียนซ่านอยู่ น้ำสีแดงเลยพี่น้องค่ะ ชิมเบิ่งก่อน เผ็ดอยู่พี่น้องเผ็ด เผ็ดในแบบฉบับของข้าเจ้านั่นแหละค่ะเผ็ด เผ็ดแต่ว่ามันบ่ติดทนคือเผ็ดแบบเมืองไทย โอเคค่ะ ป้าคือฮ้อนแต่จะกินได้บ่นี่ที่บ่ได้ถ่ายมันเย็นก่อนพี่น้องค่ะ เจนนี่เป็นคนกินฮ้อนบ่ได้อยู่ เส้นเหนียวนุ่มจัง มาได้จ้าทุกคนนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ เอาไปพัดคือที่แซ่บนะพี่น้องเส้น เผ็ดมันบ่เป็นอุปสรรคสำหรับเจนนี่ครับเพราะเจนนี่เป็นคนกินเผ็ดอยู่แล้ว เจนนี่ก็เลยมักเผ็ด โอ้มลึกกึกกึยมลึกกึกกึยมลึกกึกกึยเพียง FC จนรักจนหลงเพียงหลายมนแล้วนะพี่น้องค่ะ FC จนรักจนหลงเจนนี่โอ้มลึกกึกกึยเพียง เอาวัฒนาลืมเรียกผัว วัฒนาจ๋า มากินมาม่าเผ็ดกับเมียเร็ว มาเร็วๆที่รักเอาเดี๋ยวไล่มนต์ใส่วัดพี่วัฒนาก่อนนะคะ โอ้มลึกกึย ไอ้วัฒนาจงรักจนหลงกินนี่เดียวนี่ณบัดนาว จนสมฤทธิ์ผลนะวันนี้พรุ่งนี้ เอาเหมือนแล้วพี่น้องคะ โอ้ยสอนตัก เสียงดังเนี่ยเด้อพี่น้องหูบใส่กล้องเสียงมันออก ป้าพี่ฮ้อนแท้ น้ำฮ้อนลวกตับ <laughs> เบิ่งตับสุกแล้วบ่เนาะข้างในบัดนี้เนาะ คลิปนี้แค่ออเดิร์ฟนะจ๊ะพี่น้องค่ะ เป็นแค่ starter นะคะยังบ่เป็น main ยังบ่เป็น main course นะคะ วัฒนาค่ะเมียกินเผื่อแล้วนะที่รัก สิเมจุได สิเมจุได สิเมจุไดเอาหัวใจคืนมา <laughs> โอเคอยู่พี่น้องค่ะ เกาหลีญี่ปุ่นเขาเจ้าก็ยกถ้วยจังซี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ มันกับได้อรรถรสอีกแบบนึง หนึ่งเฮ็ดให้มืออุ่นเพราะว่าเมืองหนาวเขาเจ้าต้องกินจังซี่ ปกป้องให้มือเฮาอุ่น บ่น่าเกลียดดอกเพราะว่าเจนนี่ก็ยกตลอด <laughs> เจนนี่เป็นพนักงานหน่วยล้างผลาญนะจ๊ะพี่น้องค่ะ ล้างสเกียง เมื่อซ้ำ บ่ลืม หมดจอยเกลี้ยงตับ ให้เบิ่งกินนี่ซื่อๆเนี่ยกินหมดแล้วบ่ต้องพากันหัวมีแค่นี้ล่ะกินแค่นี้ล่ะ <laughs> เอาละค่ะพี่น้องคะในเวลาเจนนี่จะลาพี่น้องอีกแล้วนะคะสำหรับ สุดท้ายนี้เจนนี่ก็ขอขอบคุณคือเก่าละค่ะขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุก Subscribe นะคะ คลิปนี้ไว้แค่นี้พ้อกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ